สวัสดีครับพี่น้องอ้อม
จอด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 
อีสานลูกข้าวเหนียวพี่น้อง ครับผม มาตลาดไทยฝนอย่างเดียวครับพี่น้อง นงุนกลับบ้านครับพี่น้องนี่ สีเขียวสีแดงครับไป
ไป
สีเขียวก็มีสีแดงก็มีพี่น้องขายห่างครับมือช่วงห่างครับ งุนแดงครับงุนเขียวพี่น้อง ย้อนเสียงพี่น้องย้อนเสียง แดดแห้งครับผม หกครับพี่น้องป้างุนกระไร สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้อง ความซะเนาะ
ขึ้นขวาขึ้นซ้ายหน่อยรถขึ้นซ้ายหน่อย เออ
ภาพรวมครับ สวยงามครับผม พอ ยกเงินกันพี่น้องเด็ก ฮ้อนกับฮ้อนพี่น้องเอ้ย น้องมันก็วางกันในร่องมันเต็มเลยคนอากลาก พอ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับย้อนแสงครับพี่น้อง ก็ตลาดไทยก็ เกือบตลอดครับพี่น้องเอ้ย พอสุโขทัยกับผีบ้าครับผมขับรถกับผีบ้าครับบ่เบิ่งกับเสาเอาตามตาม ตาม อยู่ขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องกลับบ้านครับวันนี้ ทั้งงูเขียวงูดำงูเขียวงู แดงครับพี่น้อง แดงบ่ทันแดงอยู่เป็นไรหรอกครับ ยังแดงพี่น้อง งูเขียวพี่น้องขึ้นห่างได้พี่น้องเด้อ งูขึ้นห่างเลยพี่น้องไปแล้วครับเอางูเข้าบ้านกันพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องเลย นะครับ ต้องต้นกระดกกระซากกันพี่น้อง มันตัดกระได ทันทันพี่น้องอยู่ทั้งรถไถครับผม อ่าครับผม